สวัสดีค่ะทุกท่านนะพบกันอีกครั้งหนึ่งกับอาจารย์รักษ์ในรายการรักเลขเด็ดนะคะ ทางช่องทาง cme.me ช่องทางอื่นๆ โดยเฉพาะช่องทาง 3BB กิกะทีวีนะคะรายการรักเลขเด็ดเนี่ยเป็นรายการที่เราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขกันในแต่ละงวดนะคะ ของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็นอกจากการวิเคราะห์ตัวเลขแล้วก็ยังมีในเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตาต่างๆนะคะ ของแต่ละท่านแต่ละวันด้วย พยากรณ์เพื่อที่จะให้ทุกๆท่านเนี่ยค่ะเตรียมตัวรับมือนะคะ หรือแก้ไขกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเข้าสู่รายการการพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละท่านกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เราจะมาถึงดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินหรือความรักก็ดีนะคะ ถ้าหากจะพูดถึงในเรื่องของการงานนะช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวัง ใครก็ตามที่ตอนนี้กำลังทำผลงานอยู่ หรือกำลังที่จะต้องมีการส่งงานให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอาจจะถูกเพื่อนเราเนี่ยค่ะแย่งซีนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องส่งด้วยตัวเองทำอะไรต้องด้วยตัวเองทั้งหมด แล้วหากมีโครงการหรือโปรเจกต์ที่จะนำเสนอช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 เมษายนเนี่ยเป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณเลยในเรื่องของการงานในเรื่องของการวางแผนงานหรือการส่งงานโปรเจกต์ต่างๆนี่ดีนะระมัดระวังแค่เพื่อน เพราะฉะนั้นทำอะไรนะคะ ขอให้งานอยู่ในมือเราอย่างเดียว ในเรื่องของการลงทุนค่ะนะคะ เป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการมองช่องทางในการลงทุนต่างๆ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะคะ รวมถึงการได้เงินมาประเภทเป็นน้ำซึมบ่อทรายนะคะ มันก็จะได้มาเรื่อยๆ มันเป็นธุรกิจที่สามารถที่เราจะมีความมั่นคงในอนาคตเลยนะคะ การเงินค่ะช่วงนี้นะ การเงินโอเคนะคะ ได้ไพ่กระดุมพระบ่งบอกถึงการเงินที่โอเคเลยนะคะ แต่หากคุณมีเรื่องของการที่จะต้องซื้อของชิ้นใหญ่ ในโลกออนไลน์ในเกี่ยวกับออนไลน์ พิจารณาดูดีๆ เพราะของที่คุณได้อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณวาดหวังไว้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่ชอบช็อปออนไลน์ ระมัดระวังกันตรงนี้สักนิดหนึ่งเพราะคุณมีความเสียหายตรงนี้นะ เรื่องของโชคลาภค่ะ วันพฤหัสบดีเป็นวันหนึ่งนะคะ ที่จะมีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ความรักของคุณช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นความเข้าอกเข้าใจคนมีคู่นะ ที่คบหากันอยู่มีคู่ครองกันอยู่นะคะ เรียกว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันนี้ถือว่าดีนะคะ ช่วงนี้ความรักหวานแหววเลยทีเดียวละ รวมถึงคนที่โสดนะคะ คนโสดเนี่ยทำใจสักนิดนึงค่ะว่าเวลาเรารักใครปลื้มใครนะคะ หรือไปประทับใจใครช่วงนี้นะคะ คุณมีคู่แข่งในเรื่องของความรักล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอาจจะต้องมีเรื่องของการที่เอาอกเอาใจ เป็นพิเศษสักนิดหนึ่งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราถึงจะสมหวัง แต่ถ้าเกิดมีใครเข้ามาหาคุณนะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจนะ ตัดสินใจในการที่จะรับรักเขาหรือไม่ ถ้าคุณคิดว่าคนนี้เป็นเพื่อนนะ ก็ให้ชัดเจนไปเลยค่ะ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้ในทีหลังนะคะ เรื่องของตัวเลขมงคลค่ะ เลขมงคลที่ครูเห็นนะคะ ก็จะเป็นเลข0เลข6แล้วก็เลข1นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขมงคลของคุณ ขุมทรัพย์ค่ะ จะอยู่กับคนรักก็บอกแล้วไงคะว่าช่วงนี้ความรักโอเคอยู่นะคะ หรือใครที่บอกว่าไม่มีคนรักก็จะอยู่กับเพื่อนคนที่คุณสนิทนั่นนะคะก็จะอยู่ที่คนรักแล้วก็เพื่อนสนิท การเสริมดวงช่วงนี้นะคะ ถ้ามีเวลานะ อาจารย์เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการปล่อยปลานะคะ หรือการไปให้อาหารปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงของคุณ แล้วก็พระโพธิสัตว์กวนอิมปู่ฤาษีค่ะ จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านสามารถทำการสักการะขอพรกับพระองค์ท่านได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ขอพรเรื่องงานก็ดี เรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภก็ดีนะคะ อันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เคล็ดลับวันเสี่ยงโชคค่ะ ให้เปลี่ยนน้ำพระนะคะ หรือที่หิ้งบูชาที่คุณบูชาอยู่นะคะ แล้วก็ใครก็ตามนิดนึงค่ะ เสริมนิดนึงที่มีการบูชาปู่ฤาษีอยู่นะคะ นอกจากถวายน้ำแล้วอย่าลืมหมากพลูด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ อาจารย์อยากจะบอกนะคะ อันนี้จะเป็นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 เมษายนนะคะ ช่วงนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าในเลขของทักษะนะคะ เลขที่อาจารย์รักษณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบนะคะ เลข7เนี่ยนะคะเป็นเลขที่ชอบแล้วก็เลข3ก็อีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์รักษณ์ชอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตัวเลขในตารางทักษะ ทุกท่านสามารถนะคะนำตัวเลขทั้งหมดเนี่ยทั้ง6ตัวเนี่ยมาจับคู่วินกันได้นะคะ มันก็จะได้หมด15คู่ นะก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ ลองจับดูซิว่าคุณชอบตัวไหน ท้ายรายการนะคะ อาจารย์รักษณ์เนี่ยยังห่วงใยทุกๆท่านอยู่นะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ อย่าลืมนะ เรายังต้องกินร้อนช้อนของเรานะคะ ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่าง เพราะว่าช่วงนี้นะคะ โควิดก็กำลังเข้ามาอีกแล้วนะคะ ก็อันนี้ห่วงทุกๆท่านจริงๆเลยนะคะ ข้อสำคัญขอให้ทุกท่านเฮงๆโชคดีค่ะ แล้วก็รับทรัพย์กันทั่วหน้า อย่าลืมนะคะ ช่วยกดเป็นกำลังใจนะ กดวิวกดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะ แล้วก็เที่ยวหน้าเราจะมาพบกันใหม่กับรายการรักเลขเด็ดทางช่องทาง cme.me ช่องทางอื่นๆ รวมถึง 3BB กิกะทีวีด้วยเช่นกันสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ